ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ เป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สำหรับวันนี้พี่น้อง <coughs> ค่ะ มื้อวานนี่แอดอ่าติดธุระเนาะค่ะ ติดธุระมาฮอดบ้านค่ำแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดแนวทางอยู่เรือนเนาะค่ะฉุกเฉินพี่น้องมื้อวานนี้เนาะค่ะ ฉุกเฉินก็เลยเฮ็ดอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ ก็อากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดเนาะค่ะ เวลาไปเร็วมากเลยเนาะค่ะแวบเดียวฮอดบ่ายสองแล้วค่ะพี่น้อง บ่ายสองแล้ว อ่ายังบ่ทันได้ได้หยังพอปานใดเลยวันเวลาผ่านไปไวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะไปสู่คำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะ อ่าแอดขออนุญาตบาดค่ำเนาะค่ะใส่กระดาษแบบนี้เลย ด้วยความที่ฟ้าวแล้วก็ ลงอยากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเนาะค่ะว่าคาเทียแนวทางมัน มันเดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ต้องขออนุญาตบาดค่ำในความบ่พร้อมฟ้าวอีหลีเมื่อวานพี่น้องก็สั่นแอดก็จะบ่ทันเนาะค่ะ แอดว่างอยู่ที่หกกับหนึ่งเนาะค่ะหกกับหนึ่ง ก็ปรากฏว่าเขาอยู่ที่น้อยแรกเนาะค่ะ แปดเจ็ดหนึ่งสองแปดเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่งของเฮากับเขาไปอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่ง มีตั้งแต่หกแปดเนาะค่ะผลออกหาแปดรอบวี่เพิ่นได้พี่น้องนะคะ ไปรอบปกติศูนย์เก้าเจ็ดหกสองบ่มีหกสองเนาะค่ะ มีแต่หกหนึ่ง ไปวี่สี่เก้าเก้าแปดห้า บ่มีเนาะค่ะ ไปที่ของน้องต้าวางเด่นที่สามกับสองน้อยแรกเขาที่ สองแปดน้องต้าก็มีแต่สองเจ็ดมาแต่เด่น เนาะค่ะ อ่าเรากะไป วี พี สี่เก้าเก้าแปดห้าน้องตาก็บ่มีอีกเนาะค่ะ สามบ่เกิดเลย ไปเซียนสารคาม วี พี เนาะค่ะวางที่เจ็ดกับเก้า น้อยแรกเพิ่นกะมาอยู่เจ็ดมาจากรอบเมื่อวานเจ็ดมาอยู่สองรอบ เก้ามาหนึ่งสองสาม น้อยแรกเจ็ดหนึ่งสองแปดไม่ได้เจ็ดศูนย์ น้อยสอง ศูนย์เก้าเจ็ดหกสองเก้าเจ็ดตรงๆเนาะค่ะ น้อยสามสี่เก้าเก้าแปดห้า เนาะค่ะมีแต่เก้าแปดเนาะค่ะ มีแต่เก้าแปด ค่ะพี่น้อง ของเซียนเพิ่นกับเขาตัวตรงรอบรอบปกติเนาะค่ะรอบปกติ เจ็ดกะมาอยู่สองรอบที่เจ็ดหนึ่งกับเก้าเจ็ดเนาะค่ะสองกับมาอยู่สองรอบเมื่อวานพี่น้อง หกสองสองแปดของน้องตามีสองเจ็ด สองห้า จงสองหกกับสองแปดไว้เนาะค่ะมือมันจะบ่เข้าบ่เดินก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มือจะบ่เดิน แอดก็มีหกแปดบ่มีแปดห้าเนาะค่ะ มันมันจะเป็นหะซุยอยู่หั่นล่ะค่ะของเก้าหกก็มีบ่มีเก้าเจ็ด ถ้าชนกันเก้าเจ็ดเมื่อวานก็สิแจ่มอยู่ค่ะพี่น้องก็จะ จะได้ไปเน้นไปอยู่ที่เลขชนอยู่ค่ะ อ่า สมมุติปากกากับมดพี่น้องแอดแพ้เมจิกนี่นะคะ อ่าทำคลิปไป ใส่ตัวนี้อยู่สองคลิป ปวดหัวย้อนเลยค่ะบ่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลยเนาะค่ะแอดเป็นภูมิแพ้พี่น้อง ปวดหัวปวด หัวเป็นตาตายพร้อมเด้ค่ะเพราะว่าคู่แพ้กะ แพ้อีหลีเด้ค่ะพี่น้อง นะคะรอเวลาอีกนิดนึงเนาะแอดเข้าละไวโพดเนาะค่ะเพราะว่า อยากให้พี่น้องเห็นแนวทาง อาจังแมงงอดจั่งซี้พี่น้องแมงงอด ตอดแอดนี่โอ้ยซื่อๆอยู่เด้ค่ะ แต่ซุมื้อนี้เบิ่งแหน่แต่เป็นเด็กน้อยนั่นคันๆไปซื่อๆ ทุกมื้อนี้เบิ่งแหน่ค่ะปางตายพาราสองเม็ดยังเอาบ่อยู่เลยค่ะ ขี้เข็บคือกันพี่น้อง ทื่นแอดนี่ ซื่อๆอยู่ค่ะ แต่ซุมื้อนี้ก็ปางตายไปคือกันเป็นนำอายุเราหลายบ่หรือภูมิต้านทานเราน้อยลงเนาะพี่น้อง อายุหลายขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ แอดว่าเนาะค่ะ มันก็เป็นไปได้คือกันเนาะค่ะ บางคนตอนเด็กน้อยๆบ่รู้สึกหยังแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาก็เป็นสิเป็นคือแอดนี่บ่ค่ะ อ่าไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้เลยเนาะค่ะ เนาะค่ะ เซียนสารคามว่างอยู่หกกับสองเนาะค่ะสองห้าสองเก้าหกห้าหกเก้า สามตัวหางเดียวคือสี่สองหกเนาะค่ะแคปเอาเด้อพี่น้องนะคะ ส่วนของน้องต้า น้องต้าวางที่ศูนย์กับสาม มือนี้เนาะค่ะศูนย์กับสาม จับคู่สามห้าสามหนึ่งสามเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ สามตัวหางเดียวคือหกศูนย์สามเนาะค่ะ ของน้องต้าเด้อพี่น้อง ใบของน้องต้าเนาะค่ะหก ศูนย์สาม อ่าของแอดเนาะค่ะ ของแอด เลขติดบนล่าง ห้า หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าหนึ่งเจ็ด เลขวิ่งลูดของแอดมือนี้ว่างอยู่หากับเก่าเนาะค่ะ ห้าศูนย์ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดสามตัวหางเดียวคือสี่เก้าห้าชนกันกับของผู้ใดกับของน้องตาบ่ ศูนย์ห้า เนาะค่ะ ชนกันที่ศูนย์ห้า เดี๋ยวให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ ชนกันที่ ศูนย์ห้าตัวเดียวเนาะค่ะ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ บางครั้งชนกะบ่มากกะมีเด้อค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่า อ่าถ้าแนวทางของเฮามันบ่ เดินก็คือหลุดจะเหตุนั่นล่ะค่ะชนก็ได้ เนาะค่ะ เพราะฉะนั้น เอาไว้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องเอาเบิ่งเป็นแนวทาง จริงๆเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปเอา ค่ะอ่าพี่น้องผู้ฟ้าวเนาะค่ะเห็นแนวทางแล้วแอดจะเอาเวลาให้มันครบเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ ออกได้เลยเนาะค่ะออกได้เลยเด้อค่ะ นะคะ แอดจะรอให้อ่าเวลามันเต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดจะรอเวลาให้มันเต็ม แดดบ่มีเลยพี่น้องตกลิ้นมาอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ค่ะลิ้นมาอยู่สวดสวดอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ อ่า หายไปเลยเนาะค่ะหายไปเลย สิตกอีหลีก็บ่ตกบางอย่างหนึ่งก็คือสิแล้งอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าก็ เพิ่นก็ข่าวว่ามีพายุอยู่ค่ะมีพายุอยู่ เพราะฉะนั้นก็ อ่าขอให้โชคดีเด้อค่ะพี่น้องกับแนวทางมื้อนี้ บ่ว่าจะเป็นสามนอยหรือว่า ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ